สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการเตือน ลบหรืออนุญาตให้โพสต์แท็ก บนหน้า Facebook ของเราคุณเคยไหมเข้าไปในหน้า Facebook ตัวเราเองเราไม่ค่อยได้โพสต์อะไรหรอกแต่ใครก็ไม่รู้มาโพสต์อะไรก็ไม่รู้บนหน้า Facebook เราเต็มไปหมดเลยโฆษณาบ้างอะไรบ้างบลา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 เยอะเกิน แล้วเราจะทำยังไงดีกับโพสต์เหล่านั้นอันนี้เราสามารถเข้าไปตั้งค่าให้เตือนแล้วเราก็ไปจัดการดูแลซะก่อนเขาก็จะมีการเตือนแล้วให้เข้าไปดูก่อนว่า คุณอนุญาตไหมถ้าไม่อนุญาตก็ ลบไปถ้าอนุญาตก็โพสต์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยหรือจะคัดลอกแชร์ลิงก์ไปก็อีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่คุณเลยเวลาเราเข้าไปใน Facebook นะเข้าไปใน Facebook ปั๊บเนี่ยเราก็มาเลือกนี่ ขีด3ขีดมุมบนด้านขวาตรงนี้แล้วเลื่อนหน้าจอลงไปให้สุดโดยปัดนิ้วขึ้นไปข้างบนคุณจะเจอคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวอยู่นี่กดลงไปในการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวข้อ ตัวข้อมันก็จะเยอะขึ้นนะพี่ไปกดตรงนี้นี่การตั้งค่ากดลงไปในการตั้งค่าเนี่ย คุณก็เลื่อนหน้าจอลงไปข้างล่างให้สุดไม่สุดไม่สุดอยู่กลางๆพี่เลื่อนปัดนิ้วขึ้นไปข้างบน เราจะไปเลือกหัวข้ออะไรเราก็จะไปเลือกหัวข้อ ขยายให้ดูดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็น <laughs> โอเค ไปเลือกหัวข้อโปรไฟล์และการแท็กมันอยู่ตรงนี้เลยพี่สามารถเข้าไปตั้งค่าแก้ไขได้นะกดเข้าไปปั๊บเนี่ยในหน้าเนี่ยเขาจะมีอะไรให้คุณเลือกหลายหลายอย่างนี่ขยายให้ดูไล่กันไปทีละอย่างเลยตรงนี้เนี่ยคุณสามารถเลือกได้การให้เลือกมันจะมีหลายๆแบบให้คุณเลือกคุณก็อ่านดู ใครสามารถเห็นโพสต์ บนโปรไฟล์ของคุณได้บ้างอันนี้คุณก็เลือกเอาเลยคุณจะให้แค่เพื่อนเห็นหรือว่ากดสาธารณะก็ว่ากันไปนะพี่น้ำมันจะมีพี่เลือก เวลากดลงไปก็จะเลือกให้คุณเลือกหรือว่าเฉพาะฉันหรือว่าให้เพื่อนหรือเฉพาะฉันอะไรอย่างเงี้ยหรือคุณถ้าคุณตั้งเป็นสาธารณะมากๆเขาก็จะให้เลือกคุณจะอินเตอร์เลยไหม <laughs> ใครก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ กลับมาที่หัวข้อมันก็จะมีหัวข้อใครสามารถเห็นสิ่งที่คุณสิ่งที่ผู้อื่นโพสต์ ในข้อมูลส่วนตัวคุณได้บ้างคุณก็สามารถมากดเลือกได้นะกดเลือกลงไปเนี่ยหัวข้อมันจะยาวขึ้นตรงนี้มันจะมีเนี่ยทั้งหมดนี่ดูทั้งหมดนี่กดลงไปเนี่ยนะมันจะมีให้เราเลือกเลยว่า อันนี้ผมตั้งปิดไม่ค่อยเป็นสาธารณะเท่าไหร่คำว่าทุกคนก็เลย ผู้กันไม่มีทุกคนก็เลยจางไปแล้วก็กลายเป็นเพื่ออะไรอะไรมันก็จะจางไปก็จะเหลือแค่เพื่อนของเราเฉยๆเนี่ยผมตั้งเป็นส่วนตัวมากเกินไป ก็หนึ่งก็นะก็คุยเรื่องการตั้งค่ากดยังอยู่นี่มาก็จะมีให้คุณเลือก เพื่อนบน Facebook ของคุณเองหรือว่าเพื่อนยกเว้นบลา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 หรือว่าเพื่อนที่คุณเจาะจงต้องแสดงให้บางคนเท่านั้นก็กดลงไปแล้วก็จะให้คุณเลือกคุณจะให้ใครเห็นบ้าง หรือจะมาเลือกเอาแค่เฉพาะฉันเฉพาะฉันก็มากดติ๊กเนี่ยให้เป็นสีฟ้าอย่างนี้ขึ้นมามันก็จะเป็นเฉพาะฉันหรือว่าคนรู้จักอย่างเงี้ยคุณก็ต้องกำหนดเองไปเลือกเอาอะไรเงี้ยจะให้ใครได้เห็นบ้าง โอ้ยเยอะพี่ไป เล่นดูนะพี่นะมีให้เลือกเยอะเลยมา อันนี้มันจะมีให้คุณเลือกอะไรอีกหลายๆอย่างบ้างเรามาดูให้หมดก่อนนะเดี๋ยวจะบอกเขาไม่ดูอยู่ อนุญาตให้คนอื่นแชร์โพสต์ของคุณหรือไม่ถ้าอนุญาตก็เปิดเอาไว้นะพี่นะแล้วก็มาคุยถึงเรื่องการแท็กการแท็กเนี่ยใครสามารถเห็นโพสต์ที่คุณถูกแท็กในโปรไฟล์ของคุณได้บ้างเข้ามาตั้งค่าปิดเอาไว้ก็คือตั้งค่าให้เป็นเฉพาะฉัน คุณก็จะเห็นแค่คนเดียวคนอื่นไม่เห็นโอเคไหมถ้าคุณอยากให้คนอื่นเห็นก็ต้องมาตั้งให้เป็นอย่างอื่น แต่มันก็ไม่ใช่ทุกแท็กที่เราอยากให้เห็นนะอีกเรื่องหนึ่งนะพี่นะตรงนี้เราตั้งเฉพาะเฉยๆตั้งเฉพาะฉันเอาไว้เฉยๆเลยเมื่อมีคนแท็กคุณ ในโพสต์คุณต้องการให้ใครเห็นโพสต์หากในกลุ่มยังอะไรก็ไม่รู้ก็ตั้งเฉพาะฉันไปก่อนไม่สนใจใคร ในตรงนี้มันจะมีหัวข้อเรื่องการตรวจสอบด้วยเนี่ยนี่คุณต้องการตรวจสอบแท็กที่เพื่อนคุณแท็กคุณไหม ประเภทแบบเตือนมาก่อนจะอนุญาตหรือไม่อนุญาตเนี่ยนะคุณต้อง ขอดูก่อนเพราะบางทีโอ้โหพี่มันไร้สาระไงไม่รู้บอกไม่ถูก เราก็ถ้าไร้สาระเราก็ลบแท็กไงถ้ามีสาระเราก็อนุญาตหรือไม่เราก็เอาไปแชร์ลิงก์ต่อก็ได้ไม่ได้ยากเย็นเดี๋ยวค่อยว่าต่อไป แล้วก็จะมีตรวจสอบผู้อื่นเห็นโปรไฟล์ของคุณ ต้องการคุณต้องการตรวจสอบที่มีแท็กของคุณก่อนที่จะโพสต์บนปรากฏของคุณหรือไม่คุณก็ว่าไปเลยนะก็จะมีเนี่ยก็จะบอก ข้อควรจำเมื่อคุณอนุญาตแท็ก ผู้ที่แท็กและเพื่อนของเขาก็จะสามารถเห็นโพสต์ของคุณได้โอเคไหมอันนี้ก็จะมีให้คุณเลือกในหัวข้ออย่างเงี้ยคุณก็เลือกเอาก็แล้วกันมา ในหัวข้อทั้งหมดของการเลือก มันเป็นความเข้มข้นในการที่คุณจะอนุญาตแท็กไม่อนุญาตแท็กแล้วก็ไปอ่านดูแล้วคุณก็เลือกเอาที่คุณอยากจะทำแต่ผมเลือกเอาไว้แบบนี้เมื่อเลือกไว้แบบนี้ก็จะมีการแจ้งเตือนเมื่อกลับมาที่หน้าปกติออกจากการตั้งค่าแล้วนะมาที่หน้าปกติของ Facebook เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นว่ามันมีกระดิ่งเนี่ยไอเนี่ยเขาเรียกการแจ้งเตือนนะพี่นะการแจ้งเตือนตรงนี้เนี่ยถ้ามีใครแท็กคุณนี่ก็จะมีเห็นไหมเขาแท็กคุณนะกับเพื่อนๆอีก99คนโอ้โหแท็กเยอะเว้ยโอเค มาเขาแท็กเราเราก็เข้าไปดูเขาหน่อยเข้าไปดูซะหน่อยว่ามันแท็กก็มันเกี่ยวกับเรื่องอะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าควรอนุญาตไม่ควรอนุญาตอันนี้เนี่ยเขาก็ สังเกตว่าน้องเป็นผู้พิการทางสายตาเนาะอาจจะขายของเขาเข้ามาโพสต์แท็กเราเพื่อเผื่อจะขายของก็ถ้าอนุญาต ผมลองทดสอบแล้วพลาดไปยังไงเพราะดันกดลบโพสต์ซะก่อน เพราะว่าจะทำคลิปไงก็ลองกดดูมันจะมีการบอกเราไหมว่า ลบโพสต์แล้วจะบอกเราไหมคุณไม่จะลบโพสต์ใช่ไหมอะไรก็บางครั้งมันจะถามไงนี่เดี๋ยวนี้มันไม่ถามกดลบโพสต์ปุ๊บมันไปเลยนะบอกก่อนนะโอเคไหม ถ้าจะอนุญาตแท็กแนะนำว่าควรจะนี่ มากดแสดงความคิดเห็นลงไปอะไรเงี้ยกดแสดงความคิดเห็นไปก็น่าจะอนุญาตโพสต์เพราะว่าอะไร เพราะว่า เข้ามาดูเข้ามาดูตรงไงเข้าไปดูตรงนี้นี่จุด3จุดมุมบนตรงนี้นี่กดลงไปเนี่ยมันจะมีให้คุณเลือก เนี่ยลบโพสต์ลบแท็กอยู่ตรงนี้ลบแท็กเนาะถ้าเราไม่ต้องการเรากดลบแท็กปั๊บไปเลยนะบอกก่อน โพสต์เขาไม่หายหรอกแต่ว่ามันลบแท็กคือ ลบชื่อเราในแท็กอ่ะคือสมมติเขาแท็กไว้99คนใช่ไหมถ้ากดลบแท็กตรงนี้1คุณกด1คนมันจะกลายเป็น98เลยเพราะว่าชื่อเราจะหายออกจากแท็กไปคือมันก็จะไม่สามารถมาปรากฏบนหน้า Facebook ของเราได้เพราะเราลบแล้วถ้าคุณไม่ชอบลบโอเคไหมแต่ถ้า กดคอมเมนต์แล้วมันไม่มาก็แนะนำให้คัดลอกลิงก์นะบอกคัดลอกลิงก์ อย่างอื่นไม่มีอะไรเลยคือมันไม่มี เขาเรียกอะไรอ่ะเมื่อกี้ในการตั้งค่ามันมีข้อควรจำอะไรของเขาเนี่ยนะแล้วก็บอกว่าถ้าคุณอนุญาตมันก็จะปรากฏบนหน้า Facebook เราใช่ไหมแต่ในเนี้ยมันไม่มีอนุญาตพี่เข้าใจป่ะ มันทำไมพี่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันไม่ใช่ว่าทุกแท็กเราไม่อยากให้โพสต์บนหน้า Facebook เราแต่บางแท็กเราก็อยากให้โพสต์มันไม่มีให้เราเลือกเนี่ยกลุ้มใจมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะคัดลอกลิงก์เอาไว้เพื่อความปลอดภัย จะได้ไม่ต้องกลับมาหา คัดลอกไปก่อนถ้าไม่ลบแล้วอยากให้โพสต์นะถ้าลบก็ลบอ่านแล้วแต่คุณนะแต่โพสต์มันโอ้โหไม่ไหวเลยก็ลบลบปุ๊บมันจะออกไปเลยไม่มีมาปรากฏอีก เลยให้เราเห็นนะประมาณนั้นเอาแก้มา เราเมื่อเราโพสต์ปุ๊บลงไปแล้วรู้สึกว่ามันไม่ปรากฏบนหน้า Facebook เรา <laughs> เราก็กลับมาที่หน้าหลักของเราตรงนี้นี่หน้าหลักเนาะแล้วก็มาที่นี่ไอ้คุณกำลังคิดอะไรอยู่ แหมผมไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่แต่ช่างเถอะ กดลงไปตรงคำว่าคิดอะไรอยู่เนี่ยนะพี่นะมันก็จะปรากฏอย่างนี้คุณก็เอานิ้วคุณนะกดแช่กดค้างไว้อะตรงเนี้ยกดค้างจึ๊กเอาไว้เฉยๆอย่างเงี้ยเนี่ยพี่นะ กดค้างเอาไว้มันจะขึ้นอะไรมันก็จะขึ้นบอกเราว่าคุณจะวางใช่ไหมเนี่ยเราก็จะวางเพราะอะไรเพราะเราจะวางลิงก์ที่เราคัดลอกมาเมื่อตะกี้นี่แหละเอาวางเลยพี่พอกดวางปุ๊บกดโพสต์ โพสต์ไปเลยเพราะเรามีความรู้สึกว่าโอเคหรือคุณจะเอาไปแชร์ที่อื่นก็ได้เช่นคุณอยากเอาไปแชร์ที่ LINE หรือว่าจะ แชร์ที่ บลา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  แล้วแต่แอปพี่ที่พี่จะมีแชร์ที่พี่จะแชร์ไปได้แล้วพี่ก็ไปแชร์ได้แล้วแต่พี่เลยพี่จะแชร์อะไรก็ไปแชร์นะพอกดแชร์ปั๊บเราก็กดโพสต์กดโพสต์ลงไปปั๊บเกิดอะไรขึ้น ผมนั่งรออยู่ตั้งนานนะ มันไม่เด้งอ่ะผมรู้ว่าผมตั้งล็อกเอาไว้มากเกินไป <laughs> ถ้าคุณตั้งไว้เป็นสาธารณะมากๆผมคิดว่ามันคงจะเด้งหน้าเหมือนตะกี้เนี่ยที่เราเข้าไปดูบนหน้าแท็กที่เขาแท็กอย่างนั้นนะมันคงจะเห็นอย่างนั้นนะพี่นาอันนี้ก็ เอามาฝากกัน ประมาณนี้สำหรับการ แจ้งเตือนตั้งการแจ้งเตือนการลบแท็กการ อนุญาตแท็กอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้แหละเอามาฝากกันแล้วแต่คุณเลยคุณจะเลือกอะไรคุณก็เลือกเอาแล้วกัน อย่างที่เห็นอันนี้เราพยายามจะแหมเอามาทำคลิปต้องขออภัยไม่ทันมันลบไปซะก่อนก็เลยลบลองทดสอบลบแท็กพอลบแท็กปุ๊บไปเลย <laughs> ก็เลยเอากลับมาไม่ได้คือสังเกตว่าคุณลบแท็กไปแล้วคุณจะให้กลับมามีแท็กเหมือนเดิมไม่ได้เพราะว่าคุณแสดงเจตจำนงว่าจะเอาชื่อคุณออกเพราะดึงชื่อออกก็จบเลยเพราะว่า มันจะกลับไปใส่ไม่ได้นะพี่นะโอเคไหมเพราะฉะนั้นก่อนจะทำอะไรก็คิดซะก่อน <laughs> อย่าเหมือนผมโอเค อันนี้ผมทำคลิปตั้งใจอนุญาตนะก็ว่าจะคอมเมนต์ซะก่อนมา ลองทำลบดูก่อนแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยเอาเลยพลาดไปอันนี้ก็ต้องขออภัยน้องเขาด้วย ใครอยากอุดหนุนน้องก็ไปอุดหนุนเขาได้นะก็ไป search ชื่อน้องเขาใน Facebook นั่นแหละก็ไปลอง search ดูไปอุดหนุนเขาเขาเป็นผู้พิการทางสายตาก็มาขายของโพสต์แท็กใน Facebook ผมอะไรเงี้ยผมเห็นแล้วนั่นแหละเอามาทำคลิปไปดูว่าเราจะตั้งค่าแจ้งเตือนยังไงจะลบยังไงจะอะไรยังไงก็ให้ดูกันประมาณนี้แหละมาฝากกันน่าจะครบแล้วล่ะสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะพี่เดี๋ยวจะทำให้ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ